สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ ยอมรับตามตรง อี พี เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ที่จำได้แน่นอนตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่การเรียนกีตาร์โฟล์กหรือกีตาร์โปร่งนั่นเองครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราได้พื้นฐานหลายๆอย่างนะครับ รู้จักกีตาร์นะครับ ส่วนประกอบการตั้งสาย นะครับ แล้วก็ คอร์ด open chord รวมไปถึงวิธีการดีดกีตาร์ตามลักษณะโน้ตสากลแบบต่างๆนะครับ ครูขอทบทวนนิดนึงนะครับ ตัวกลมเราดีดแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จบ ตัวขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ จบ ตัวดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ จบ ตัวขบเบ็ดหนึ่งชั้น หนึ่งและสองและสามและสี่และ ตัวขบเบ็ดสองชั้น หนึ่ง e and a สอง e and a สาม e and a สี่ e and a แล้วก็เป็นการผสมกันใช่ไหมครับ หนึ่ง e and a สอง จำกันได้ไหมครับ หรืออาจจะเป็น หนึ่ง e and สอง หรือ หนึ่ง and a สอง หรือ หนึ่ง a สอง หนึ่ง e สอง หนึ่ง e a สอง วันนี้เราจะเอาการดีดทั้งหลายเหล่านี้ครับ มารวมกันเป็นจังหวะ จังหวะที่หนึ่งครับ ครูเรียกเขาว่าจังหวะสบายๆนะครับ เราจะใช้สำหรับเพลงที่มีลักษณะหรืออารมณ์ที่สบายๆครับ โดยที่การดีดหนึ่งห้องยังมีสี่จังหวะเหมือนเดิมครับ ครูขึ้นชุดให้นะครับอ่าจังหวะที่หนึ่งครับ แทนด้วยการดีดลงเป็นโน้ตตัวดำ หนึ่ง จังหวะที่สองเป็นโน้ตตัวขบเบ็ดหนึ่งชั้นครับ แทนด้วยการดีดลงขึ้น เราอ่านว่าสองและ หนึ่งกับสองต่อกันเป็นหนึ่ง สองและ พอถึงจังหวะที่สามเป็นโน้ตตัวขบเบ็ดหนึ่งชั้นเช่นกันครับ แต่สามเราลากโยงเสียงมาจากและของสอง สามเราจะไม่ดีดครับ เราจะเอามือผ่านลงไปเฉยๆ แล้วเราจะดีดและของสามครับ และ หนึ่งมาถึงสามเป็นดังนี้ครับ หนึ่ง สอง และ และ สามเราจะไม่ดีดครับ หรืออ่านทั้งหมดก็จะเป็นหนึ่ง สอง และสามและสามให้เอามือผ่านไปเฉยๆ ไม่ต้องดีดนะครับ พอถึงจังหวะที่สี่แทนด้วยการดีดลงขึ้นครับ อ่านว่าสี่และ เมื่อมาประกอบกันจะเป็นดังนี้ครับ หนึ่ง สอง และ และสี่และ วันนี้ให้แนวทางการดีดครับเราอาจจะท่องเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ลงลงขึ้น ขึ้นลงขึ้น ตามลูกศรที่เรามองเห็นนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น ครูยังใช้คอร์ด E minor เหมือนเดิมนะครับในการฝึกดีดนะครับเพราะว่าจับง่ายสบายมือนะครับ หรืออาจจะนับเป็นหนึ่ง สองและและสี่และหนึ่ง สองและและสี่และหนึ่ง สองและผ่านและสี่และหนึ่ง สองและผ่านและสี่และ ผ่านก็คือเอามือผ่านสายไปเฉยๆไม่ต้องดีดนะครับ เมื่อเราดีดจังหวะคล่องแล้วนะครับ เราควรจะเอามาฝึกกับคอร์ดสี่คอร์ดพื้นฐานในการเล่นกีตาร์นั่นก็คือ คอร์ด E minor หนึ่ง สองและและ สี่ และ A minor หนึ่ง สองและและ สี่ และ D minor หนึ่ง สองและและ สี่ และ จี เซเว่น หนึ่ง สองและและ สี่ และจบด้วยคอร์ด C นะครับเพื่อให้เราดีดคล่อง หนึ่ง สองและและสี่และ อ่ะครูลองเล่นแบบฝึกหัดนี้อีกครั้งนะครับเหมือนที่ครูได้ทำไว้นะครับ E minor หนึ่ง สองและและ สี่ และ A minor หนึ่ง สองและและ สี่ และ D minor สองและและ สี่ จี เซเว่น หนึ่ง สองและและ สี่ และจบด้วย C ดีดแค่ครั้งเดียว ในการเล่นนะครับจังหวะแต่ละรูปแบบมันมักจะมีคอร์ดที่มีความยาวแค่ครึ่งห้องหรือสองจังหวะนะครับในหนึ่งคอร์ดมักจะมีหนึ่งห้องมักจะมีสองคอร์ดครูได้ทำตัวอย่างแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เช่นคอร์ด C ไปหา A minor นะครับ หนึ่งห้องมีสองคอร์ดเราจะดีดแค่หนึ่ง สองและหรือลงลงขึ้นและเปลี่ยนไปคอร์ดใหม่ครับหนึ่ง สองและ และเปลี่ยนไปคอร์ดใหม่ครับในห้องที่สอง D minor สองและและ จี เซเว่น หนึ่ง สองและและจบด้วย C คอร์ดสั้นหรือคอร์ดสองจังหวะในจังหวะสบายๆแบบนี้เราจะดีดแค่นี้ครับหนึ่ง สองและหนึ่ง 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 สองและถ้าในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะเราก็จะดีดเป็นหนึ่ง สองและสาม สี่และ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 หนึ่ง นักเรียนต้องฝึกทั้งแบบยาวและแบบสั้นให้ได้นะครับแล้วมาเล่นให้ครูดู มีคะแนนให้ด้วยนะครับอ่าหนึ่ง สองและนะครับแบบแผ่นแรกเริ่มจาก E minor ครับหนึ่ง สองและและสี่และหนึ่ง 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 แบบแผนที่สองคอร์ดสั้นครับเริ่มจาก C ครับหนึ่ง สองและหนึ่ง สองและหนึ่ง สองและหนึ่งสองและจบ หรืออาจจะเป็นหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง พอฝึกจังหวะคล่องแล้วครับ ครูจะให้ลองเอาจังหวะนี้ไปเล่นกับเพลง เพลงที่ครูเลือกมาให้เป็นเพลงของวง twenty Hour ครับ ชื่อว่าเพลงไม่ต่างกัน เคยประกอบอาภาพยนตร์นะครับ เรื่องคิดถึงวิทยาเมื่อก่อนโน้นนานมาแล้วนะครับ แต่ครูคิดว่ามันเป็นเพลงที่เราสามารถฟังในเพลงจะได้ยินจังหวะนี้ชัดเจนมากนะครับ เพลงนี้เขาประกอบด้วยคอร์ด G ครับ A minor C และก็คอร์ด G อีกครั้งหนึ่งวนมาอย่างนี้นะครับอ่าเล่นคอร์ดละสองรอบครับเธอเคยคิดถึงหรือเปล่า ว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก นักเรียนก็ดีดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ฝึกไปกับเพลงได้เลยครับ G A minor C และก็คอร์ด G โดยที่เพลงนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนเล่นถึงแค่ท่อนซ้ำที่เขาบอกว่าไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกนะครับ แต่พอมาถึงท่อนแยกนะครับที่ร้องว่าลมเย็นที่เธอสัมผัส ตรงนี้ครูจะยังไม่ให้นักเรียนเล่นนะครับในการทดสอบกับครูเริ่มแรกนะครับ เพราะเขาจะเป็นคอร์ดที่เรียกว่าคอร์ดบาร์จะไม่ใช่ open chord อีกต่อไปแล้ว ซึ่งเราจะเรียนกันใน อี พี ถัดไปครับ ฝึกซ้อมนะครับ ทั้งดีดจังหวะคอร์ดยาว คอร์ดสั้น และดีดเพลง แล้วมาทดสอบกับครูมีคะแนนให้ครับ